แฟนซัมซุงมาทางนี้เลยครับ เพราะว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงซัมซุงแบบล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมเลยครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือทำไมผมถึงเลือกใช้ซัมซุงผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นจะมองผมยังไงนะ แต่ผมชอบนะที่แบบที่ตัวเองได้ใช้สิ่งที่มันเข้ากับชีวิตจริงๆอ่ะและก่อนอื่นเลยนะครับผมเนี่ยเคยใช้มาทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple หรือว่าแบรนด์จีนครับผมก็มาจบที่ซัมซุงครับเพราะว่า ซัมซุงมันคือทุกอย่างแล้วอะในตอนนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ผมได้ใช้จริงเยอะมากเลยนะครับแล้วหน้าตามันก็ดูสะอาดดูสบายตาดี คือมันแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ซัมซุงได้พัฒนามาเยอะมากแล้วครับจากที่เมื่อก่อนนะครับผมแทบไม่ได้มองซัมซุงเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นแบรนด์แรกผมเชื่อว่าถ้าทุกคนพูดถึง Android เนี่ยจะนึกถึงซัมซุงเป็นแบรนด์แรกเลยใช่ไหมครับถึงแม้จริงๆแล้วจะเป็น Google Pixel นะครับที่เป็นแบรนด์แม่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวครับว่าซัมซุงเนี่ยมักจะไปจับมือกับ Google บ้าง OpenAI บ้างอะไรเงี้ยครับมันทำให้ผู้ใช้อย่างผมเนี่ยเห็นว่าเขามีความพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับซัมซุงมักจะมีฟีเจอร์หรือว่านวัตกรรมต่างๆที่มันมาใหม่เยอะมากๆครับทุกคนแล้วผมก็มักจะลุ้นไปตลอดเลยว่าเขาจะเอาอะไรเข้ามาบ้างเวลาผมใช้ซัมซุงเนี่ยผมมักจะรู้สึกว่ามันล้ำดีอะครับและสิ่งที่เป็นจุดแข็งของซัมซุงมากๆเลยก็คือ Galaxy AI ครับและแถมยังเป็นภาษาไทยด้วยครับเป็นสิ่งที่มันดีมากๆแล้วแบบเป็นตั้งแต่วันแรกเลยที่เขาเปิดตัวก็คือแบบเป็นภาษาไทยเลยและพวกการสรุปต่างๆเนี่ยซัมซุงก็เอามาจาก Gemini นะครับแต่แค่เอาแบบ Gemini มาปรับเปลี่ยนในรูปแบบของ Galaxy AI นั่นเองครับแต่ในบางส่วนซัมซุงก็พัฒนาเองด้วยนะครับเหมือนแบบเขาเอา Gemini มาปรับให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับนั่นคือความชอบครับของผมที่มีต่อซัมซุงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงจอเส้นนะครับผมพูดถึงระบบ One UI ของเขาแล้วก็พวกฟีเจอร์ต่างๆที่ผมได้รับนะครับในระยะ 8-9 เดือนนะครับผมมีอุปกรณ์ซัมซุงไปเยอะมากเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหูฟังแท็บมือถือแล้วก็นาฬิกาครับเลยทำให้การใช้งานนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่สะดุดแล้วก็ลื่นไหลแบบมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งไฟล์วิดีโอส่งไฟล์รูปภาพหรือว่าส่งไฟล์เอกสารต่างๆเราก็สามารถส่งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Android ด้วยกันก็สามารถส่งให้ได้เลยครับโดยเราสามารถกดส่งได้เลยหรือว่าจะให้เขาสแกน QR code มาได้เลยครับเป็นฟีเจอร์ที่ผมขาดไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันจำเป็นในการทำงานมากๆเลยเวลาเราจะส่งไฟล์นะครับถ้าเราโหลด Quick Share ใน Windows ใช่ไหมครับเราก็สามารถส่งให้ Windows ได้ด้วยครับหรือว่า Windows ส่งมาให้เราได้เลยครับใช้มือถือทำงานถ่ายคลิปตอบแชทตัดต่อแล้วเวลาผมย้ายไปทำในแท็บมันต่อได้เลยครับมันเร็วมันสะดวกไม่ต้องคิดเยอะด้วยมันทำให้ผมได้เห็นว่า Samsung เนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับโดยที่เราแบบไม่ต้องอะไรเยอะอีกอย่างหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยก็คือ Good Lock ครับ Good Lock เนี่ยจะมีแค่ใน Samsung เท่านั้นนะครับเป็นแอปที่เราสามารถตกแต่งปรับแต่ง UI ของเราได้หมดเลยเหมือนเราเป็นนักพัฒนา UX UI อ่ะทุกคนเป็นจุดเด่นของ Samsung เลยนะเพราะว่าแบรนด์อื่นอ่ะถึงจะมีมันก็ไม่ได้เท่า Samsung อ่ะ Good Lock คือของ Samsung เองเลยนะครับมันเลยทำให้การปรับแต่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth มากๆเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็คือโหมด DeX ครับก็คือ Samsung DeX นั่นแหละผมชอบที่แบบว่าเราเอาแป้นพิมพ์มาต่อเอาเมาส์ไร้สายมาต่อมันทำให้เราเหมือนเราใช้ PC เลยอะครับทุกคนมันทำให้ประสบการณ์ของผมในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมมากๆเลยแล้วก็เราแบบทำงานหลายๆหน้าอะไรเงี้ยมันก็ได้ feel แบบเหมือนเราใช้ Windows อะครับและใน One UI 8 นะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันใหม่นะครับที่หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้เล็กน้อยนะก็เยอะอยู่นะครับแต่เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับในส่วนของสายชาร์จหรือว่าหัวชาร์จนะครับผมก็ใช้ของ Samsung หมดเลยครับจริงๆเราสามารถใช้แบรนด์นอกได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่า ใช้ของซัมซุงแล้วมันสบายใจเฉยๆก็เลยแบบซื้อแบบหัวชาร์จแยกของซัมซุงมาใช้เองเลยนะครับเพราะว่าซัมซุงเนี่ยไม่ได้แถมหัวชาร์จแล้วนะครับแล้วยุคหลังๆก็แอบนอยเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่ผมงงมากเลยว่าทำไมถึงไม่แถมหัวชาร์จหรือว่าแบบจะเอาตามแบรนด์ข้างๆใช่ปะคือน่าจะลดโลกร้อนเลยมั้งครับ แต่ก็มีซื้อแยกนะเว้ย <laughs> บางอย่างก็อวยได้บางอย่างก็ไม่อวยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับในบางอย่างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังคงชอบซัมซุงอยู่ดีครับเพราะว่าซัมซุงเนี่ยก็มีข้อดีเยอะเยอะเยอะเลยนะครับลิ้นพันแล้วทุกคน และผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าผมแบบมีบ้านหรือว่าแบบเป็นห้องของตัวเองอะไรเงี้ยผมก็จะใช้แต่ซัมซุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยครับ มันแบบมีเยอะจนแบบผมรู้สึกว่านี่แหละคือมหัศจรรย์ของ Ecosystem เสริมนิดนึงนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ Apple Music บน Samsung นะ คือแบบ Apple Music อ่ะมันมี Dolby Atmos ไงก็เลยแบบว่าเราไม่สามารถไปใช้แอปอื่นได้เลยเพราะว่ามันมีแค่ Apple Music มั้งเอาแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่า Apple Music เนี่ยเสียงดีกว่า Spotify นะทุกคนรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยไม่เคยใช้ Samsung มาก่อนเลยนะเป็นเครื่องแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมใช้ Samsung แบบเต็มรูปแบบเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่แบบเป็นรักแรกก็คือแบบรักเลยอะเมื่อก่อนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยหลายๆเครื่องผมมักจะใช้แบรนด์จีนมาก่อนครับแล้วก็เพิ่งใช้ Apple แค่ iPhone 11 แค่เครื่องเดียวหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาใช้แบรนด์จีนบ้างแล้วก็มาจบที่แบรนด์เกาหลีครับและผมมักจะสงสัยในบางคนที่บอกว่า Android เนี่ยมันค้างมันไม่เสถียรเลยแต่บางคนมักจะตัดสินโดยที่แบบตัดสินจากเครื่องที่เป็นหลักพันอะแล้วจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยไปมองดู Android ที่เป็นหลักหมื่นนะครับทุกคนจะรู้เลยว่า Android เนี่ยพัฒนามาเยอะมากๆแล้วครับทุกคนยิ่ง One UI ของ Samsung อะครับตั้งแต่ One UI 7 ขึ้นไปอะผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆเลยแบบเหมือนเปลี่ยนจากภาพจำทุกอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนนะเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างเลย Samsung อะครับให้การอัปเดตประมาณ 6-7 ปีเลยนะครับในรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตระกูล A56 ตระกูลแบบ S อันนี้ก็แบบอัปเดตแบบเยอะมากๆเลยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย Samsung ก็มีของเขานะครับที่มีการแบบพัฒนาในความปลอดภัยของเขาผมเลยรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าใช้ Android หรือว่าใช้ Samsung เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องความปลอดภัยนะครับแต่ที่แน่ๆเลย Samsung อ่ะไม่มีเรื่องของมิจฉาชีพแน่ๆเพราะว่าเขามี Auto Blocker ครับก็คือแบบสามารถล็อกได้หมดเลยแล้วก็แบบฉลาดมากแบบโคตรเทพเลยมันเลยเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมอยากใช้ Android สักเครื่องนึงที่มีฟีเจอร์เยอะๆแล้วก็มีเด่นเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า Samsung ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่อยากจะใช้ iOS มันก็ต้องมีคนที่อยากใช้ Android ในตัวแบบ หลักหมื่นหรือว่าแบบที่มันลื่นไหลแบบเหมือนกันนะเวลาผมเลือกมือถือ Android ผมก็มักจะนึกถึง Samsung จริงๆนะครับทุกคนไม่รู้อะนะแต่ผมรู้สึกว่า Samsung มันก็อยู่ในตลาดประเทศไทยเรามาเยอะมากๆแล้วมันภาพจำของผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยผมเห็นการพัฒนาของ Samsung มาเยอะมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความแปลกใหม่เยอะมากๆเลยครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องจอเส้นใช่ไหมครับก็คือแบบเป็นประเด็นที่ผมมักจะเจอบ่อยมากๆเลยแบบ มักจะมีคนถามตลอดเลยว่าใช้ Samsung แล้วเนี่ยจะจอเส้นไหมในอนาคตจริงๆอ่ะทุกคนผมพูดไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านะมันเป็นได้ทุกแบรนด์ครับแต่เพียงแค่ว่า Samsung เนี่ยมักจะมีคนเป็นเยอะแล้วก็อาจจะเกิดจากความร้อนของเครื่องนะครับหรือว่าแบบ CPU เก่าๆเนี่ยที่มันระบายความร้อนไม่ค่อยดีอะครับ มันเลยทำให้จอเราเนี่ยเป็นเส้น หรือว่าบางทีเราชาร์จเล่นบ่อย หรือว่าทำให้เครื่องมันร้อนหนักๆ มันสะสมอะครับ แล้วมันเลยทำให้จอเราเนี่ยเสียครับ และมักจะโดนแซวเรื่องจอแบบบ่อยมากๆ ผมเห็นในเม้นต์ Facebook หรือว่าแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าซัมซุงมักจะโดนเรื่องของจอเส้นบ่อยมาก แต่ก็เข้าใจในฝั่งของผู้บริโภคนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะได้ส่วนลดจากซัมซุงบ้างหรือว่าเปลี่ยนให้ฟรีบ้างนะครับ เห็นข่าวที่ออกมาอยู่นะครับ และเราก็กลับมาเรื่องเดิมนะครับ ก็คือเหตุผลที่ผมชอบทั้งหมดเลยของซัมซุงนั่นก็คือแบบที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับข้างต้นเลย มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าซัมซุงเนี่ยยังสามารถพัฒนาไปต่อได้อีกครับ แล้วผมมักจะลุ้นตลอดเลยว่าซัมซุงจะมีฟีเจอร์อะไรมาใหม่อีกไหมนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากจะให้ตัวเครื่องเราเนี่ยใหม่อยู่ตลอดนะครับ เราก็อย่าลืมติดฟิล์มกล้องนะครับ จริงๆทุกคนหาแบบแบรนด์ดีๆสักแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วผมก็แบบหาในอินเทอร์เน็ต Shopee Lazada อะไรเงี้ยผมก็ซื้อมาติดนะครับ ผมรู้สึกว่าเราสมควรดูแลเครื่องเราให้มันดูใหม่ตลอดเวลานะครับ มันจะได้แบบไม่ดูเก่าเกินนะครับ และผมเชื่อว่ามือถือทุกรุ่นเนี่ยถ้าหากเราดูแลมันให้ดีๆครับ มันก็อาจจะยังโอเคอยู่ แล้วก็สามารถยืดอายุไปในอนาคตได้เยอะเลยครับ หลังจากที่ผมได้ติดฟิล์มกล้องแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันจะถ่ายรูปชัดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ่ายรูปชัดไหมนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ มันไม่ได้แย่เลย แล้วผมก็รู้สึกว่าเราติดฟิล์มกล้องไว้ก็ดีนะครับ มันจะทำให้กล้องเราเนี่ยไม่มีรอยครับ ถึงแม้ กันรอยของกล้องมันก็โอเคอยู่แล้ว กล้องจริงๆอะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเคลือบแบบสารกันรอยมาอยู่แล้ว จริงๆการติดฟิล์มกล้องเนี่ยมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนแบบไม่อยากให้กล้องเป็นรอยเลยอะแบบเราแบบเน้นใช้บุกบันเลยอะบางทีแบบเราก็กลัวมันเป็นรอยไง ก็เลยเข้าใจในมุมมองของคนที่แบบต้องติดกล้องไว้ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่ากล้องจริงๆอาจจะถ่ายชัดกว่านิดนึง แต่เราไม่เห็นความแตกต่างหรอกเชื่อดิ ใครมันจะมานั่งดูความละเอียดพิกเซลอยู่ว่าอ๋อตรงนี้ไม่ชัดตรงนั้นไม่ชัดอะไรเงี้ยผมว่าเรามองไม่ออกหรอก แล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะมองออกก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่เคสมันก็ดูใหม่เลยนะครับ เครื่องจะเกือบปีแล้ว แล้ววันก่อนครับทุกคนผมได้ทำแท็บตกครับ แล้วหน้าจอแตกครับ แต่ดีที่ตัวเครื่องแบบไม่ได้มีรอยหรือว่ามีอะไรนะครับ ก็แอบดีใจไปครับ ผมเลยซื้อฟิล์มมาติดใหม่เลยครับ ทุกคนเลยจะอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วย และผมก็ต้องซื้อเคสมาด้วยเพราะผมไม่มั่นใจในเคสเก่าที่ผมทำตกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปกป้องรอบเครื่องอะครับเคสเก่าที่ผมใช้อยู่ก็คือเคสที่ซัมซุงแถมมาครับที่มันเป็นเคสแป้นพิมพ์ครับและเคสนั้นนะครับมันโคตรหนักเลยครับถ้าหากเราแบบไม่ได้ใช้พิมพ์เยอะเนี่ยจริงๆเราเปลี่ยนเคสดีกว่านะครับถ้าหากใครที่ต้องใช้ในการพิมพ์เยอะเนี่ยก็อาจจะใช้คุ้มแหละแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยได้พิมพ์เลยครับผมมักจะทำงานในโน้ตบุ๊กมากกว่านะครับก็เลยแบบ เปลี่ยนมาเป็นเคสที่มันไม่ต้องใช้แป้นพิมพ์ก็ได้แบบมันเบากว่านะครับและตัวแท็บนะครับค่อนข้างที่จะบางมากครับบางทีผมใส่กระเป๋าเนี่ยผมก็กลัวมันจะงอนะแต่ก็เข้าใจแหละแบบเขาทำมาแบบให้เราได้ ถือสะดวกและผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดฟิล์มหรือว่าใส่เคสดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดฟิล์มกล้องด้วยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องใช้แล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับทุกคนเราอยากใช้แบบเปลี่ยนปีต่อปีเลยผมเชื่อว่าถ้าเรามีตังค์พอเราก็ไปเถอะแต่ว่าถ้าเรามีตังค์ไม่ไหวเราก็ ใช้ยาวๆดีกว่านะครับทุกคน เช่นผมเพราะผมยังไม่ได้ทำงานเลย <laughs> เพราะยังเรียนอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของซัมซุงที่ผมชอบก็คือซัมซุงค่อนข้างที่จะมีเคสหาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็พวกฟิล์มต่างๆที่ราคาถูกๆก็มีเยอะนะครับ ถ้าหากเราแบบงบน้อยเราก็สามารถค้นหาใน Shopee Lazada ได้เลยครับ มันเลยแบบเป็นจุดเด่นของซัมซุงเหมือนกันที่เราสามารถหาฟิล์มหาเคสใหม่ได้นะครับ มาถึงบทสรุปของในวันนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนมาใช้ซัมซุงบ้างหรือว่าอยากจะลองซัมซุงใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาลองใช้ซัมซุงที่เป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับทุกคนอาจจะได้รับประสบการณ์ที่มันดีขึ้นมากๆเลยครับทุกคนยิ่งเรามาในตระกูล S นะครับตระกูล S เป็นตระกูลที่เป็นเรือธงนะครับหรือว่าเป็นรุ่น FE ก็ได้นะครับเพราะเป็น FE เหมือนกัน ทุกคนก็สามารถลองมาใช้ดูนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลยว่าซัมซุงค้างหรือว่าบั๊กหรือว่าไม่เสถียรนะครับและถ้าทุกคนได้มาใช้เนี่ยทุกคนรู้เลยนะครับว่าซัมซุงได้มีการพัฒนาเยอะมากขึ้นจริงๆครับและในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ